วิธีใช้งานและตั้งค่า Air Card รุ่นใหม่นะครับ แบบนี้นะ หน้าตาแบบนี้ก็ ครับ ถอดฝาออก นะครับ อันนี้ก็เอาไว้เสียบกับคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็น power bank adapter ก็ได้นะครับ เป็นตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi ได้ 10 เครื่องพร้อมกัน ด้านล่างก็รูดออกมานะครับ จะเป็นที่สำหรับใส่ซิม เราก็ใส่ซิมการ์ดให้เรียบร้อยนะครับ พอใส่ซิมการ์ดแล้ว เราต้องถ่ายรูปด้านหลังนี้ไว้นะครับ ถ่ายรูปด้านหลังนี้ไว้ เพราะว่าเราต้องใช้ IP address ตรงนี้แล้วก็ user admin password admin password ด้านหลังนี้นะครับ พอ เสร็จเราก็เอามาเสียบที่คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเรานะครับ รอประมาณ 1 นาทีเพื่อให้เครื่องมัน reboot นะครับ จากไฟสีแดงจะกลายเป็นไฟสีฟ้าหรือว่าสีเขียวแบบนี้นะครับผม แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับ บนคอมพิวเตอร์ อันนี้ผมจะใช้งานผ่านคอมนะครับ ถ้าใครต้องการตั้งค่าผ่านมือถือก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ด้านล่างคำอธิบายคลิปเป็นคลิปนี้นะครับ ซึ่งผมได้ทำลงไม่นานแล้ว เป็นตั้งค่าเหมือนกันเลยครับ อันนี้จะเป็นผ่านมือถือนะครับ แล้วก็มี APN นะครับ ที่ผมลงมาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถเอาไปใส่ในช่องต่างๆ ได้นะครับ ในการตั้งค่าของซิมแต่ละซิมนะครับ ทีนี้ผ่านในคอมนะครับ เราก็เสียบ Air Card เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราเปิด รูปที่เราถ่ายไว้นะครับ ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าให้ถ่ายรูป IP address ไว้นะครับ IP address ของผมจะได้มาเป็น 192.168.43.1 แล้วก็colon แบบนี้ครับ 80 80 อันนี้เป็น IP ที่ผมได้ กด enter เข้าไปครับ ของทุกคนก็น่าจะเป็น IP เดียวกันนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นรุ่นคล้ายๆกันนะครับ Username นะครับ ก็ตามด้านหลังเลยครับ เป็น Username กับ Password เป็นอันเดียวกันครับ ใส่คำว่า admin เฉยๆ ตัวเล็กหมดเลยครับ Password ก็ admin ตัวนี้นะครับ ภาษาไม่มีภาษาไทยนะครับ มีภาษาอังกฤษกับจีน พอเราใส่ username admin password admin เสร็จเราก็กด login นะครับ อันนี้เป็นหน้านะครับผม เป็นหน้าของเขานะครับ อันนี้ผมได้ใส่ซิมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นซิม True Move นะครับ ทีนี้เราจะตั้งค่า ยังไง ให้เราไปตรงที่ เราไปที่ Advanced ก่อนนะครับ ไปที่ APN Setting ครับ ในหน้านี้เราเลือก โปรไฟล์ 1 นะครับ พอโปรไฟล์1เสร็จ เราก็ไปเอา APN ที่ผม ให้ไว้ตรงล่างคำอธิบายคลิปนะครับ ตรงไหนมันคือตรงนี้นะครับ การตั้งค่าของ SIM2 นะครับ ก็ก๊อปมาเลยครับ นะครับชื่อ name username คือ true h internet ตัวนี้นะครับ ก็เอามาวาง ในหน้านี้ APN คืออะไร APN คืออินเทอร์เน็ต ตัวเล็กหมดเลย อ๋อ มี APN อยู่แล้ว user password มีไหม user to password true ใส่ไปนะครับ true password true แบบนี้ แล้วก็ alternate ตัวนี้มีไหม Authentication Type เป็นประเภท PAP ครับ PAP นะ แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็น PAP ครับ เสร็จแล้วให้เรากดคำว่า save configuration ตรงนี้ ก็จะขึ้น save successfully นะครับ กด confirm ปุ๊บนะฮะ พอกด confirm เสร็จแล้ว อันนี้จะสังเกตว่าเปลี่ยน <coughs> คลื่นเริ่มมาแล้วครับ เป็น LTE connected นะครับ LTE connected ทีนี้ อินเทอร์เน็ตมันก็จะเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองค้นดูว่าลองใช้งานดูว่าเว็บเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตมาหรือยัง อินเทอร์เน็ตผมเป็นอาจจะช้าหน่อยนะครับ เป็น ซิมมาลองเฉยๆนะครับผม ประวัติเข้าชม ใช้ได้นะครับ อินเทอร์เน็ตใช้ได้ แล้วทำยังไงต่อ โอ้โห คือขีดเดียว ครับ อยู่ในตึกนะครับ ตึก คลื่นผมไม่ค่อยมี ทีนี้เราจะทำยังไง ตั้งชื่อ Wi-Fi ใหม่ รหัสผ่านใหม่ เราอยู่ในหน้านี้เราก็มาตรงคำว่า Wi-Fi ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป Wi-Fi Setting นะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อที่เราต้องการนะครับ พิมพ์แต่ตรงนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นจำนวนจำกัดว่าจะให้ใช้ได้กี่เครื่องนะครับ Wi-Fi นะ อันนี้เขาแม็กอยู่ที่ 10 นะครับ ผมก็จะเอา 10 ไปเลยนะ อันนี้สามารถเลือกประเภท Wi-Fi ได้ครับ จริงๆตัวนี้เราไม่ต้องไปตั้งอะไรยกเว้นชื่อ Wi-Fi นะครับ พอตั้งเสร็จแล้วนะ เราก็กด Change Wi-Fi Setting ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็เรื่องของรหัสผ่านก็มาตรงที่ Wi-Fi Security ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไป รหัสผ่านจากเลข 1 ถึงเลข 0 แล้วก็เปลี่ยนเป็นรหัสผ่านที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กด Save แค่นี้เองครับ รอเครื่องมัน ทำการเซตค่าสักประมาณ 1-2 นาทีก็สามารถใช้งาน Wi-Fi ตามที่เราต้องการได้แล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นการ ตั้งค่านะครับให้ใช้งานโมเด็ม Wi-Fi ตัวนี้ได้นะครับ ก็สรุปของโมเด็ม Wi-Fi ตัวนี้คือใช้งานคอมพิวเตอร์ ได้ 1 เครื่องกับ Wi-Fi ได้อีก 10 เครื่องพร้อมกัน ก็สรุปว่า ใช้ Wi-Fi กับอินเทอร์เน็ตรวมกันเป็น 11 เครื่องพร้อมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ